สวัสดีครับผมเชฟเซฟคานครับเมื่อคืนนี้ต้องบอกว่าผลประกอบการเป็นบวกนะครับนะชุดโครงการ 3 มารับประทานกันไปนะครับรวมไปถึงตัว V อย่างเอซิมิลานตัวเน้นอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับรวมไปถึงด้านของเรอัลมาดริดก็ยกไปนะครับนะส่วนตัวที่พลาดไปเป็นทางด้านของท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับก็ถือว่าผลประกอบการนะครับเป็นบวกแน่นอนสำหรับพี่ๆที่อยู่ในกลุ่ม 5 กลุ่ม 2,000 กว่าชีวิตนะครับต้องบอกว่าลุงเฉียบเนี่ยอัดคลิปนะครับล่วงหน้าก่อน 1 วันเพราะฉะนั้นในการสรุปผลเนี่ยมันจะย้อนหลังไปหน่อยนะครับนะก็ฝากไว้แล้วกันเอานะครับเพราะฉะนั้นครับฝากติดตามช่องกันไว้ด้วยนะครับแล้วที่สำคัญถ้าใครอยากจะเข้ามาอยู่ในกลุ่มเดียวกันมาเอาในทางฟุตบอลสดตัวเน้นตัววีชุดโครงการในแต่ละวันที่เฉียบจะวางไว้ให้ในทุกค่ำคืนเนี่ยพี่ๆสามารถเข้ามาได้เลยไม่ได้เสียอะไรมีที่ให้ดูฟุตบอลแบบฟรีๆรวมไปถึงนะครับยังมีพื้นที่ให้เอาไว้นะครับพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลกันด้วยและที่สำคัญยังมีกิจกรรมดีๆให้ตลอดทั้งปีตลอดทั้งเดือนนะครับรวมถึงเสื้อสวยๆแล้วก็กิจกรรมประกันทีมเน้นที่ลุงเฉียบจะมีให้ทุกค่ำคืนนะครับถ้าทีมเน้นลุงเฉียบประกันไม่มาเราจะมีการเคลมคืนให้ด้วยนะครับไปเพราะฉะนั้นพี่ๆจะไม่เสียเปล่าแน่นอนฝากไว้นะครับไม่ได้เสียอะไรเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งมารู้ด้วยกันกับลุงเฉียบเสียบคาน @ls77 หรือว่าจิ้มลิงก์เฉียบวางให้ก็ได้นะครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับอังคารที่ 21 ตุลาคมก็เป็นค่ำคืนของฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับทั้งหมด 9 คู่เหมือนเดิมบทวิเคราะห์จะเป็นยังไงแนวทางจะไปทางไหนเดี๋ยวลุงเฉียบจัดการให้นะครับเอาละครับเราไปเริ่มที่ฟุตบอลคู่แรกเราไปดูเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับในรอบเก็บคะแนนระหว่างทางด้านของอาร์เซนอลจะเปิดเอมิเรตส์สเตเดียมรับมือการเยือนทางด้านของตราหมีแอตเลติโกมาดริดเกมคู่นี้คิกออฟราตรี 2ก็ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์เลยก็ว่าได้นะครับเกมคู่นี้ครับยังมีกิจกรรมดีๆทายผลสกอร์ครับว่าจบลงที่เท่าไหร่ใครผู้ชนะสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยเพื่อลุ้นรับของรางวัลจากลุงเฉียบเสียบคานผู้ชนะต้องเป็นไปตามเงื่อนไขที่ลุงเฉียบวางไว้ด้วยนะครับในส่วนของเกมคู่นี้นะครับเราไปดูในเรื่องของตารางคะแนนครับเจ้าถิ่นนะครับไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลแข่งไปแล้ว2เกมนะครับพวกเขาชนะทั้ง2เกมมี6แต้มรั้งอยู่อันดับที่5ส่วนตราหมีแอตเลติโกมาดริดนะครับแข่งไปแล้ว2เกมชนะ1แพ้1มี3แต้มก็ถือตารางคะแนนต้องบอกอาร์เซนอลดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของ head to head ครับคู่นี้เจอกันมา3เกมเป็นทางด้านของอาร์เซนอลนะครับเสมอกับแอตเลติโกมาดริดไป2เกมแล้วก็แพ้กับแอตเลติโกมาดริดไป1เกมเพราะฉะนั้น3เกมหลังสุดที่เจอกันต้องยกให้แอตเลติโกมาดริดผู้มาเยือนดูดีกว่าเจ้าถิ่นอย่างอาร์เซนอลอยู่เล็กน้อยส่วนทางด้านของนะครับฟอร์มการเล่น5นัดหลังสุดต้องบอกว่าทั้งคู่ดูดีครับฝั่งของเจ้าถิ่นอาร์เซนอล5เกมหลังพวกเขาชนะรวดทั้ง5เกมโดยที่ไม่แพ้ใครเลยนะครับนัดล่าสุดก็บุกไปชนะฟูแล่มมาได้ 1-0 ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษก่อนที่พวกเขาจะเปิดบ้านนะครับรอรับแอตเลติโกมาดริดก็ถือว่าความมั่นใจมีเต็มเปี่ยมอยู่แล้วสำหรับเจ้าถิ่นส่วนผู้มาเยือนนะครับแอตเลติโกมาดริด5เกมหลังก็ฟอร์มดีเช่นเดียวกันพวกเขาไม่แพ้ใครเหมือนกันครับชนะ3เสมอ2นัดล่าสุดเปิดบ้านชนะโอซาซูน่าไป 1-0 นะครับก็ถือว่าฟอร์มการเล่นถ้ามองในภาพรวมนะครับคู่นี้ดูค่อนข้างสูสีแต่ถ้ามองกันไปจริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าอาร์เซนอลดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับส่วนในเรื่องของนะครับรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าถิ่นนะครับลูกทีมของมิเกลอาร์เตต้าอย่างอาร์เซนอลวันนี้น่าจะมาในระบบเดิมครับ 4-2-3-1 นำทัพโรยภาษาตูอย่างรายาครับกองหลังมีกาเบรียลมากันเยสวิลเลียมซาลิบาครับรวมถึงด้านของริคาโดคาราฟิออรีแล้วก็ยังมีจูเลียนทิมเบอร์นะครับเป็น4เซนเตอร์แบ็กคนสำคัญ ส่วนตรงกลางนำทัพโรดิแคนไรท์นะครับซูบีเมนดี้บุกันโยซาก้าเรโทซานและก็นักของเอเซ่ส่วนหน้าเป้าเป็นทางด้านของวิกตอร์คุยเลสนะครับกองหน้าทีมชาติสวีเดนก็ถือตัวเล่นหลักๆอยู่ครบขาดเพียงแค่ทางด้านของมาร์ตินโอเดการ์ดที่มีอาการบาดเจ็บเท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าวันนี้เล่นในบ้านที่เอมิเรตสเตเดียมเจอกับแอตเลติโกมาดริดลุงเฉียบพวกเขาทำได้ครับน่าจะเก็บ3แต้มในถิ่นของตัวเองได้ลุงเฉียบมองว่าพวกเขาดูดีกว่าผู้เยือนอย่างแอตเลติโกมาดริดนะครับส่วนผู้มาเยือนนะครับอย่างตราหมีแอตเลติโกมาดริดลูกทีมของดิโก้ซิเมโอเน่วันนี้น่าจะมาระบบ 3-5-2 นะครับก็นำทัพโดยตัวเล่นหลักๆนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้สาประตูยานโอบากกองหลังอย่างด้านของจิมิเนสนะครับรวมถึงด้านของแฮกโก้และก็นอร์มานครับตรงกลางมีโกเก้บาริออสนะครับนาเดียโกยอเรนเต้แล้วก็ด้านของไบนาครับแล้วก็ยังมีทางด้านของนิโคลัสกอนซาเลสด้วยนะครับหน้าคู่เหมือนเดิมคูเรียนอัลวาเรสจับคู่กับอองตวนกิสมันก็ถือว่าตามหมีเองนะครับก็น่าจะจัดทัพนะครับมาเต็มที่เหมือนกันนะครับสำหรับผู้เล่นดีสุดวันนี้น่าจะลงสนามกันครบนะครับลุงเฉียบเชื่อว่าดิโก้ซิเมโอเน่ก็หวังนะครับที่จะมีแต้มกลับออกไปเช่นเดียวกันแต่เกมนี้การบุกมาเยือนอาร์เซนอลถือว่าเป็นงานยากพอสมควรสำหรับทางด้านของแอตเลติโกมาดริดนะครับส่วนด้านของแฮนดิแคปครับเกมนี้เปิดมาให้ทางด้านของเจ้าถิ่นอาร์เซนอลเป็นต่อแอตเลติโกมาดริดผู้มาเยือนอยู่ที่ 0.5-1 กำแพงบนเกมคู่นี้นะครับอยู่ที่ 2.5 กำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่ใครจะไปดูให้ดีนะครับเกมนี้อาจจะตื้อๆอาจจะจบไม่เกิน2ประตูนะครับเพราะฉะนั้นไม่แนะนำให้ไปกำแพงบนนะสำหรับเกมคู่นี้ส่วนการไปต่อที่ 0.5-1 เกมนี้ลุงเฉียบขอมองที่เจ้าถิ่นอย่างอาร์เซนอลครับลุงเฉียบเชื่อว่าได้เล่นในบ้านนะครับต่อหน้าแฟนบอลประกอบกับฟอร์มการเล่น5นัดหลังของพวกเขาดูดีมากๆชนะมา5เกมรวดแถมเกมนี้นะครับเจอกับแอตมาดริดผู้มาเยือนจากทั้งของสเปนเนี่ยลุงเฉียบพวกเขาดูเหนือกว่าครับแล้วเกมนี้นะครับน่าจะเก็บ3แต้มได้ไปเชียร์อาร์เซนอลครับบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราอยู่ที่ศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเราไปดูเกมระหว่างทางด้านของบาร์เซโลนาเปิดบ้านรับมือกับเยือนทางด้านของโอลิมปิกอสเกมคู่นี้คิกออฟเวลา 5:45 น.นะครับในส่วนของตารางคะแนนนะครับเจ้าถิ่นนะครับบาซ่า2เกมชนะ1แพ้1มี3แต้มรั้งอยู่ที่16ส่วนโอลิมปิกอส2เกมที่ผ่านมายังไม่ชนะใครนะครับเสมอ1แพ้1มี1แต้มรั้งอยู่อันดับที่29ก็ถือตารางคะแนนนะครับ2นัดที่ผ่านมาต้องยกให้ทางด้านของบาร์เซโลนาดูดีกว่าเล็กน้อยส่วนในเรื่องของนะครับ head to head คู่นี้เจอกันมา2เกมนะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรูปแบบเก่านะครับยังเป็นรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยก็เจอกันมาเมื่อปี 2017 นะครับเป็นบาซ่าเปิดบ้านชนะโอลิมปิกอสไปได้ก่อน 3-1 แล้วก็กลับไปเสมอกันที่กรีซนะครับที่บ้านของโอลิมปิกอสได้ 0-0 เพราะนั้นครับในเรื่องของ head to head 2นัดหลังที่เจอกันต้องยกให้บาร์เซโลนาดูดีกว่าส่วนด้านของนะครับฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดคู่นี้สูสีกันมากๆนะครับ5นัดหลังของบาร์ซ่าเนี่ยพวกเขาชนะ 3 แพ้ 2 นัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านเฉือนเอาชนะกิโรนาไป 2-1 แบบหืดจับนะส่วนด้านของนะครับโอลิมปิกอส5นัดหลังก็ชนะ 3 แพ้ 2 เช่นเดียวกันนัดล่าสุดนะครับพวกเขาบุกไปชนะทางด้านของราดิซ่านะครับ2-0 ก็ถือว่าฟอร์มการเล่นนะครับถ้ามองจากตรงนี้ต้องบอกว่า 5 เกมหลังสุดคู่นี้สูสีมากๆส่วนในเรื่องของนะครับรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามลูกทีมของฮานซี่ ฟลิกนะครับอย่างด้านของบาร์เซโลนาวันนี้น่าจะมาระบบเดิมครับ 4-3-3 นำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างวอเชตซิดนีย์กองหลังเมเอริกาเซียนะครับเปาคูบาซี่แล้วก็ด้านของเบลเด้กลับมาแล้วนะครับรวมไปถึงจูกุนเด้ส่วนตรงกลางมีแฟรงกี้เดยองเปดี้แล้วก็ด้านของคาซาโดครับด้านบนก็มีมาคัตแรดฟอร์ดนะครับรวมไปถึงรามินยามาลแล้วก็กองหน้าตัวเป้าวันนี้อาจจะใช้เป็นทางด้านของนะครับเฟอร์นันเดสนะครับนะก็ต้องดูว่าจะใช้ใครแหละสำหรับทางด้านของฮานซี่ฟลิก นะเดาทางไม่ถูกเหมือนกันสำหรับหน้าเป้านะครับอ่ะดูจากตรงนี้ก็ต้องบอกว่าตัวเล่นหลักๆอยู่ครบแล้วครับสำหรับทางด้านของเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาในการรับมือผู้มาเยือนอย่างโอลิมปิกอสจากกรีซนะครับส่วนโอลิมปิกอสจากกรีซวันนี้น่าจะมาระบบนะครับ 4-2-3-1 ก็นำทัพโดยตัวเล่นหลักๆนะครับกองหลังอย่างด้านของโอเตกาตรงกลางนะครับก็มีด้านของชิคิวโยนะครับรวมถึงด้านของนะครับเปโดโพเดนและก็กองหน้าตัวเป้าเป็นทางด้านของเอลอัคคาบีนะครับก็ถือตัวเล่นหลักๆอยู่ครบเช่นเดียวกันสำหรับทางด้านของโอลิมปิกอสในการบุกมาเยือนบาซ่าที่สเปนนะครับลุงเฉียบมองว่าเกมนี้ครับทางด้านของบาซ่าน่าจะพับสนามบุกเข้าใส่โอลิมปิกอสแต่การนะครับเจอกับโอลิมปิกอสก็ถือว่าเป็นงานยากเหมือนกันนะครับโอกาสที่จะชนะแบบขาดลอยเนี่ยค่อนข้างยากพอสมควรและฟอร์มช่วงหลังของบาซ่าเองก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถึงแม้ว่าจะนะครับชนะมาถึง3จาก5เกมหลังสุดก็จริงแหละแต่ 2-3 นัดหลังสุดเนี่ยพวกเขาฟอร์มกระท่อนกระแท่นพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ครับลุงเฉียบมองว่าโอลิมปิกอสอาจจะบุกไปทำงานได้ดีอาจจะแพ้บาร์เซโลนาไม่ขาดนะครับเพราะฉะนั้นต้องดูให้ดีนะส่วนในเรื่องของนะครับแฮนดิแคปเกมนี้เปิดให้บาซ่าครับเป็นต่อโอลิมปิกอสอยู่ที่2ช่วงตัวกำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ 3.5 กำแพงบนเกมนี้ใครจะไปดูให้ดีลุงเฉียบเชื่อว่าอาจจะจบเพียงแค่3ประตูหรือนะครับไม่เกินนี้ก็ได้ส่วนการไปต่อนะครับที่2ช่วงตัวลุงเฉียบมองว่าเกมคู่นี้กับการไปต่อของบาซ่าเนี่ยลุงเฉียบมองว่าเยอะไปครับลุงเฉียบมองว่าโอลิมปิกอสก็มีดีครับอาจจะบุกไปแพ้บาซ่าไม่ขาดนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าโอลิมปิกอสน่าเชียร์กว่าครับเพราะฉะนั้นไปอยู่กับโอลิมปิกอสให้แพ้นะครับไม่เกินช่องว่างห่าง2ประตูน่าจะทำได้ครับบอกได้เลยค่ำคืนนี้พระรองโอลิมปิกอส2เจ้าตัวเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับยังอยู่ที่ศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเราไปดูเกมระหว่างไครัตอามาตี้เปิดบ้านรับมือกับยันปาฟอร์ดเกมคู่นี้คิกออฟเวลานะครับ 5 ทุ่ม 15 ทีในส่วนของตารางคะแนนนะครับเจ้าถิ่นนะครับไครัตอามาตี้เนี่ยอยู่อันดับสุดท้ายของตารางนะครับอันดับที่36 2 เกมแรกพวกเขาแพ้รวดนะครับนะยังไม่มีแต้มส่วนด้านของปาฟอร์ด2เกมมี1แต้มก็คือเสมอ1แล้วก็แพ้1นะครับก็ถือว่าตารางคะแนนต้องบอกว่านะครับนะยังดูสูสีกันอยู่ใน2เกมที่ผ่านมานะครับส่วนในเรื่องของฟอร์ม5เกมหลังสุดเจ้าถิ่นนะครับไครัตอามาตี้พวกเขาชนะ3แพ้2นัดล่าสุดนะครับพวกเขาบุกไปชนะคู่แข่งในศึกนะครับคาซัคสถานพรีเมียร์ลีกเนี่ย1-0นะครับส่วนด้านของนะครับปาฟอร์ด5เกมหลังนะครับพวกเขาชนะ4เสมอไม่มีแพ้ไป1เกมก็ถือว่าฟอร์มการเล่น5เกมหลังสุดต้องยกให้ผู้มาเยือนอย่างปาฟอร์ดดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าถิ่นไครัตอามาตี้น่าจะมาในระบบเดิมครับ 4-2-3-1 ก็นำทัพโดยกองหลังอย่างโซโรคินนะครับนะรวมถึงหลุยมาต้าตรงกลางก็มีด้านของอารัสนะครับรวมถึงด้านของจอกินโยก็ถือตัวเล่นหลักๆน่าจะอยู่กันครบสำหรับเจ้าถิ่นอย่างทางด้านของไครัตอามาตี้นะครับโอ้โหเกมนี้ได้ในบ้านด้วยเนาะที่คาซักด้วยครับแฟนบอลเต็มสนามแน่นอนสำหรับทางด้านของไครัตนะครับส่วนผู้มาเยือนนะครับอย่างปาฟอร์ดนะครับพวกเขาก็น่าจะมาระบบเก่งครับ 4-2 นำทัพโดยภาษาตุยมิเชลครับกองหลังก็มีดาวิดหลุยนะครับนะรวมไปถึงตรงกลางอย่างเปเป้แล้วก็ด้านของนะครับกองหน้าอย่างดีมาต้านะครับก็ถือตัวเล่นหลักๆอยู่ครบเช่นเดียวกันสำหรับปาฟอร์ดเพราะนั้นครับดูจากตรงนี้ลุงเฉียบมองว่าเกมนี้ครับปาฟอร์ดถึงแม้ว่าจะต้องบุกไปเยือนไครัตอามาตี้ที่คาซัคสถานแต่ลุงเฉียบมองว่าพวกเขาดูดีกว่าเยอะนะครับลุงเฉียบมองว่าเกมนี้โอกาสในการเก็บ3แต้มแรกของปาฟอร์ดมีครับเพราะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบขอมองมาที่ปาฟอร์ดผู้มาเยือนส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้ไครัตแล้วก็ปาฟอร์ดอยู่ที่เสมอไหนเสมอกันกำแพงบนเกมคู่นี้นะครับอยู่ที่ 2.5 กำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบไม่เห็นด้วยนะครับใครจะไปดูให้ดีอาจจะจบที่2ประตูเท่านั้นนะครับก็ขอเตือนไว้ก่อนแล้วกันสำหรับกำแพงบนนะส่วนการไปต่อที่เสมอไหนเสมอกันดังลุงเฉียบบอกครับใครรัดถึงแม้ว่าจะเล่นในบ้านก็จริงแต่เกมนี้เจอกับปาฟอร์ดถือว่าเป็นงานยากลุงเฉียบมองว่าด้วยตัวผู้เล่นนะครับลุงเฉียบมองว่าปาฟอร์ดดูเหนือกว่าครับคุณภาพนักเตะเอ่ยนะครับนะรวมไปถึงรูปแบบการเล่นเพราะนั้นเกมนี้ขออยู่ไปกับผู้มาเยือนอย่างปาฟอร์ดที่เสมอไหนเสมอกันบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับคู่ต่อมาครับเราไปกันที่สเปนครับไปดูเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับนะรอบเก็บคะแนนระหว่างบียาร์เรอัลครับเจ้าถิ่นเปิดบ้านรับมือกับเยือนเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ตัวแทนจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกมคู่นี้คิกออฟเวลาตี 2นะครับในส่วนของตารางคะแนนนะครับเจ้าถิ่นนะครับบียาร์เรอัลครับ2เกมที่ผ่านมาพวกเขายังไม่ชนะใครครับเสมอ1แพ้1มี1แต้มรั้งอันดับที่26ส่วนด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้2เกมที่ผ่านมานะครับพวกเขาชนะ1เสมอ1ยังไม่แพ้ใครมี4แต้มรั้งอันดับที่8ก็ดูตารางคะแนนต้องบอกว่าซิตี้ดูดีกว่านะครับใน2เกมแรกส่วนในเรื่องของนะครับ head to head คู่นี้เจอกันมาแล้ว2เกมในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในแบบฉบับรอบแบ่งกลุ่มนะครับเมื่อก่อนเนี้ยก็เป็นทางด้านของซิตี้ชนะได้ทั้งไปและกลับเมื่อปี 2011 นะครับก็ถือ head to head ต้องยกให้ซิตี้ดูดีกว่าส่วนในเรื่องของนะครับฟอร์มการเล่น5เกมหลังสุดครับบียาร์เรอัลนะครับนะพวกเขาชนะ2เสมอ2แพ้1 3นัดหลังสุดไม่ชนะใครเลยนัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านเสมอกับเบติสไป 2-2 ส่วนด้านของนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้5เกมหลังสุดฟอร์มดีมากๆพวกเขาไม่แพ้ใครเลยครับชนะ4เสมอ1นัดล่าสุดเปิดบ้านถล่มทางด้านของเอเวอร์ตันไป 2-0 เพราะฉะนั้นโดยจากตรงนี้นะครับในเรื่องของฟอร์มการเล่น5เกมหลังสุดต้องยกให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ผู้มาเยือนดูดีกว่าส่วนในเรื่องของนะครับรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามนะครับเจ้าถิ่นนะครับบียาร์เรอัลวันนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบเก่งครับ 4-4-2 นำทัพโดยกองหลังอย่างเวก้าครับรวมถึงมารินและก็นาวาโรครับตรงกลางก็มีทางด้านของนะครับปาเลโคนะครับนะบูชนานครับแล้วก็กองหน้าวันนี้เป็นด้านของโจรัดโมเรโนก็ถือตัวเล่นหลักๆน่าจะอยู่ครบสำหรับเจ้าถิ่นอย่างด้านของบียาร์เรอัลครับเกมนี้เล่นในบ้านลุงเฉียบเชื่อว่าเขาน่าจะสู้เต็มที่แต่การเจอกับแมนซิตี้ก็ถือว่าเป็นงานยากพอสมควรครับส่วนด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ลูกทีมของเป๊ปกาเดียล่าครับวันนี้น่าจะมาในระบบเดิมครับ 4-1-4-1 นำทัพโดยผู้รักษาประตูทีมชาติอิตาลีอย่างดอนนารุม่ากองหลังมีอัคเครูเบนดิแอสรวมไปถึงแบ็คขวาอย่างทางด้านของมาเดอุสนุนเนสด้วยนะครับส่วนตรงกลางมีกอนซาเรสนะครับฟิลโฟเดนนะครับที่จอห์นนี่ไรเดอร์แซวินโยและก็ด้านของนะครับเยเรมี่ดอกูหน้าเป้าเป็นเออริงเบลฮาแลนด์นะครับก็ถือตัวเล่นหลักๆน่าจะอยู่ครบสำหรับซิตี้เกมบุกไปเยือนบีเรอัลครับพวกเขาหวัง3คะแนนอยู่แล้วเพราะนั้นดูจากตรงนี้ลุงเฉียบยังเชื่อว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ดูดีกว่าเจ้าถิ่นอย่างบีเรอัลค่อนข้างเยอะนะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปครับเกมนี้เปิดไม้ซิตี้เป็นต่อเจ้าถิ่นบีเรอัลครับอยู่ที่ครึ่งตัวกำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ 2.5-3 กำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าไปได้เกมนี้3ประตูมีแน่ครับรอรุ้นประตูที่4เพื่อรับประทานเต็มนะครับส่วนการไปต่อที่ครึ่งตัวอย่างลุงเฉียบบอกครับลุงเฉียบยังมั่นใจซิตี้มากกว่าถึงแม้จะต้องบุกไปเยือนบีเรอัลก็ตามนะครับเพราะว่า3เกมหลังสุดของเจ้าถิ่นบีเรอัลฟอร์มไม่ค่อยดีเลยครับ3เกมหลังพวกเขาไม่ชนะใครเลยนะครับสวนทางกับซิตี้5เกมหลังสุดพวกเขาชนะไปถึง4เกมแล้วก็ยังไม่แพ้ใครเพราะฉะนั้นเกมนี้อยู่ไปกับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้บอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราไปกันที่เยอรมนีครับไปดูเกมระหว่างทางด้านของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับเปิดบ้านไบริน่ารับมือการมาเยือนแชมป์เก่าอย่างทางด้านของปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับเกมคู่นี้คิกออฟราตรี2ในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับส่วนด้านของนะครับตารางคะแนนครับเจ้าถิ่นไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น2เกมที่ผ่านมาพวกเขาเสมอทั้ง2เกมนะครับแล้วก็มี2แต้มรั้งอันดับที่25ส่วนผู้มาเยือนอย่างเปเชแชมป์เก่า2เกมที่ผ่านมาในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับพวกเขาชนะได้ทั้ง2เกมมี6แต้มรั้งอันดับที่3ก็ถือตารางคะแนนต้องบอกว่าเปเชแชมป์เก่าดูดีกว่านะครับส่วนทางด้านของ Head to Head ครับคู่นี้เจอกันมา2เกมเมื่อปี 2014 ในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนี่แหละครับเป็นเปเชชนะได้ทั้งไปและกลับเลยนะครับก็ถือ Head to Head ต้องยกให้แชมป์เก่าอย่างเปเชดูดีกว่า ส่วนทางด้านของนะครับฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดเจ้าถิ่นไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับถือว่าพวกเขาฟอร์มดีเลย 5 นัดหลังไม่แพ้ใครนะครับชนะ 3 เสมอ 2 นัดล่าสุดบุกไปชนะไมล์05 ได้ 4-3 ส่วนทางของเปเชแชมป์เก่า 5 นัดหลังนะครับพวกเขานะชนะ 2 ครับเสมอ 2 แพ้ 1 นัดล่าสุดนะครับพวกเขาเปิดปาร์คเดอะแปงเสมอกับสตาร์บวกนะครับไปที่3-3 เพราะนั้นดูจากตรงนี้ครับถ้ามองในภาพรวม 5 นัดหลังสุดต้องบอกว่าเจ้าถิ่นอย่างไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นดูดีกว่าผู้มาเยือนอย่างเปเชอยู่เล็กน้อยส่วนด้านของนะครับรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าถิ่นไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับน่าจะมาในระบบ 3-4-2-1 นำทัพรวมผู้รักษาประตูอย่างมาร์คฟังเคนครับกองหลังมีบาเด้ครับรวมถึงทางด้านของนะครับทัชโชบาตรงกลางมีทางด้านของกาเซียนะครับอาร์เธอร์แล้วก็อเล็กกิลมาโดแล้วก็ด้านบนนะครับฝากความที่ฮอฟแมนนะครับปอกูแล้วก็กองหน้าอย่างด้านของนะครับโฟฟาเน่ก็น่าจะได้ออกสตาร์ทไปจริงเพราะฉะนั้นจากตรงนี้ครับก็ต้องบอกว่าตัวเล่นหลักๆน่าจะอยู่ครบแหละสำหรับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับหลังจากที่ปล่อยตัวนักเตะออกไปเยอะมากฤดูกาลนี้ก็ถือว่าเพิ่งจะเร่งฟอร์มตัวเองกลับมาได้นะครับแต่การเจอกับเปเชแชมป์เก่าถือว่าเป็นงานยากพอสมควรถึงแม้ว่าจะได้อยู่ในถิ่นของตัวเองก็ตามเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าเปเชดูดีกว่านะครับส่วนด้านของผู้มาเยือนนะครับอย่างเปเชลูกทีมของหลุยเอลิเก้วันนี้น่าจะมาในระบบนะครับ 4-3-3 ก็นำทัพโดยกองหลังอย่างเบราโดนะครับรวมถึงเฮอร์นันเดสตรงกลางมีเอเมรี่นะครับดูเอรีคังอินแล้วก็ด้านบนมีแบดลี่ไบโคราแล้วก็กอนซาโรรามอสนะครับส่วนด้านของนะครับคาวิชาคารัสเคเลียต้องรอเช็คฟิตอีกทีหนึ่งว่าจะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงได้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นจากตรงนี้นะครับก็ต้องบอกว่าตัวผู้เล่นนะครับทางด้านของเปเชผู้มาเยือนก็ไม่สมบูรณ์เหมือนกันแต่ว่าด้วยประสบการณ์นะครับด้วยคุณภาพเนี่ยลุงเฉียบยังมองว่าเปเชดูเหนือกว่าทางด้านของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับถึงแม้ว่าเกมนี้จะต้องออกไปเยือนก็ตามนะเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าเปเชดูเหนือกว่านะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปนะครับเกมนี้เปิดมาให้ทางด้านของเปเชเป็นต่อเจ้าถิ่นอย่างไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับอยู่ที่ 0.5-1 กำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ 3 ช่วงตัวกำแพงบนเกมนี้ครับลุงเฉียบมองว่ามีโอกาสไปถึง 3 ประตูแน่นอนครับเพราะฉะนั้นต้องมานั่งรอลุ้นดูที่ 4 เพื่อรับประทานเต็มกำแพงบนเกมนี้ไปได้ส่วนการไปต่อที่ 0.5-1 เกมนี้นะครับถึงแม้ว่าจะเล่นในบ้านของเลเวอร์คูเซ่นนะครับนะแต่ลุงเฉียบก็ยังมองว่าเปเชผู้มาเยือนดูเหนือกว่าถึงแม้ว่าจะตัวไม่ครบก็จริงแหละครับแต่ลุงเฉียบเชื่อว่าด้วยประสบการณ์ของกุนซือครับรวมไปถึงคุณภาพของนักเตะเนี่ยลุงเฉียบเชื่อว่าเปเชมีมากกว่าครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ขอมองไปที่เปเชแชมป์เก่านะครับ 0.5-1 บอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเรายังอยู่ที่ศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเราไปกันที่อังกฤษนะครับไปกันที่เกมระหว่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดจะเปิดเซนต์เจมส์พาร์ครับมือการเยือนนะครับเบนฟิก้าตัวแทนจากโปรตุเกสเกมคู่นี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจนะครับคิกออฟในช่วงเวลาตี 2นะในส่วนของตารางคะแนนนะครับเจ้าถิ่นนะครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ด2เกมที่ผ่านมาชนะ1แพ้1มี3แต้มรั้งอยู่ที่11ส่วนเบนฟิก้า2เกมที่ผ่านมาแพ้รวดนะครับยังไม่มีแต้มรั้งอยู่อันดับที่33อยู่ท้ายตารางเลยก็ดูตารางคะแนนต้องยกให้ทางด้านของนิวคาสเซิลดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของนะครับ head to head คู่นี้เจอกันมา3เกมนะครับเป็นร่างของเบนฟิก้าชนะ2เกมแล้วก็เสมอ1เกมโดยที่นิวคาสเซิลไม่เคยชนะเบนฟิก้าได้เลยก็ถือ head to head ต้องยกให้ทางด้านของเบนฟิก้าดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของนะครับฟอร์มการเล่น5เกมหลังสุดครับเจ้าถิ่นนิวคาสเซิลพวกเขาชนะ3แพ้2นัดล่าสุดพวกเขาบุกไปแพ้ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนมา 2-1 ส่วนด้านของนะครับผู้มาเยือนอย่างเบนฟิก้า5นัดหลังเนี่ยชนะ2เสมอ2แพ้1นัดล่าสุดนะครับพวกเขาบุกไปชนะชาเวสในศึกฟุตบอลโปรตุเกสครับได้ 2-0 ก็ถือว่าฟอร์มการเล่น5เกมหลังสุดคู่นี้ค่อนข้างสูสีกันพอสมควรนะครับยังดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ยังกระท่อนกระแท่นนะส่วนในเรื่องของครับรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าถิ่นนะครับลูกทีมของเอ็ดดี้ฮาวอย่างด้านของนะครับนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับน่าจะมาระบบ 4-3-3 นำทัพโดยผู้รักษาประตูนิกโป๊ปกองหลังมีทางด้านของนะครับนาสเวนบอสแมนนะครับแดนเบิร์นรวมถึงคิแลนทิปเปียเหมือนเดิมนะครับตรงกลาง3ตัวอยู่ครบครับบูโดกิมาไลโจลิงตันนะครับแล้วก็ทางด้านของซานโดโตนาลีแล้วก็ด้านบนเนี่ยมีแอนโทนีอิลังกาแอนโทนีกอร์ดอนแล้วก็กองหน้าตัวเป้าเป็นทางของวอเทอร์เมเดอร์นะครับก็ถือว่าตัวเล่นหลักๆนิวคาสเซิลนะครับอยู่ครบแน่นอนกับเกมในบ้านแต่การเจอกับเบนฟิก้าก็ถือว่าเป็นงานยากพอสมควรและที่สำคัญนะครับกุนซือของเบนฟิก้าก็คือโจเซ่มูรินโญ่ที่คุ้นเคยกับฟุตบอลอังกฤษเป็นอย่างดีนะครับฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าสนุกแน่นอนส่วนนะครับผู้มาเยือนอย่างเบนฟิก้าเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าเขาน่าจะกลับมาใช้ผู้เล่นชุดหลักหลังจากที่นะครับเกมล่าสุดเนี่ย rotation นักเตะค่อนข้างเยอะในศึกฟุตบอลถ้วยลุงเฉียบมองว่านะครับโชเซ่มูรินโญ่น่าจะจัดทัพผู้เล่นนะครับนะที่ดีสุดลงสนามแน่นอนในการเจอกับนิวคาสเซิลนะครับวันนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับนะที่เห็นอยู่ในจอเนี่ยนะครับเป็นแผนการเล่นของนะครับเกมล่าสุดที่การเจอกับชาเวสในการ rotation นะครับฉะนั้นเนี่ยน่าจะเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะนะครับก็น่าจะนำทัพโดยตัวเล่นหลักๆนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งอย่างทรูบินนะครับกองหลังก็มีนิโคลัสโอตาเมนดี้นะครับรวมไปถึงตรงกลางอย่างริชาร์ดลีออสนะมิดฟิลด์ทีมชาติโคลัมเบียแล้วก็ยังมีซูดาคอฟนะครับอัลเนสแล้วก็กองหน้าตัวเป้าน่าจะยังคงเป็นพราวิดิสกองหน้าทีมชาติกรีซเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นดูจากตรงนี้ครับลุงเฉียบเชื่อว่าเบนฟิก้ามาเต็มสูบแน่นอนครับพวกเขาต้องการแต้มออกไปจากถิ่นเซนต์เจมส์พาร์คของนิวคาสเซิลครับฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อเขาสู้กับนิวคาสเซิลได้สนุกแน่นอนสำหรับลูกทีมของโจเซ่มูรินโญ่นะครับฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าเบนฟิก้าน่าเชียร์กว่านะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้นิวคาสเซิลเป็นต่อเบนฟิก้าอยู่ถึง1ช่วงตัวครับกำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ 2.5-3 กำแพงบนเกมนี้ไปได้ลุงเฉียบเชื่อว่า2ประตูยืนพื้นมีแน่ๆครับรอลุ้นตัวที่3และ4เพื่อรับประทานเต็มส่วนการไปต่อที่1ช่วงตัวลุงเฉียบเชื่อว่าเยอะไปครับที่สำคัญนิวคาสเซิลเพิ่งกำศึกหนักมากับไบรตันแอนด์โฮฟนะครับแมตช์นั้นก็ใช้ผู้เล่นตัวหลักลงครบเลยนะครับต่างจากเบนฟิก้าที่เล่นฟุตบอลถ้วยและ rotation นักเตะเพราะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าเบนฟิก้าน่าจะทำผลงานที่ดีในถิ่นของนะครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเพราะฉะนั้นเกมนี้ไปอยู่พระรองไปเชียร์เบนฟิก้าบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเรายังอยู่ที่ศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเราไปกันที่เดนมาร์กครับไปดูยอดทีมของเดนมาร์กอย่างโคเปนเฮเกนเปิดบ้านรับมือกับเยือนเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับตัวแทนจากบุนเดสลีกาเยอรมนีเกมคู่นี้ก็คิกออฟราตี2เช่นเดียวกันนะครับในส่วนของตารางคะแนนนะครับเจ้าถิ่นโคเปนเฮเกนครับ2เกมที่ผ่านมายังไม่ชนะใครครับเสมอ1แพ้1มี1แต้มรั้งอันดับที่28ส่วนนั้นของดอร์ทมุนด์นะครับ2เกมที่ผ่านมาชนะ1เสมอ1ยังไม่แพ้ใครมี4แต้มรั้งอันดับที่7ก็ดูตารางคะแนนนะครับต้องบอกว่าดอร์ทมุนด์ดูดีกว่าใน2เกมแรกนะครับส่วนในเรื่องของ head to head คู่นี้เจอกันมาแล้วนะครับนะ2เกมในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรูปแบบเก่าก็คือรอบแบ่งกลุ่มนะครับก็เป็นด้านของดอร์ทมุนด์ชนะไปก่อน 3-0 แล้วก็กลับไปเสมอกับโคเปนเฮเกนได้ 1-1 ในบ้านก็ดู head to head นะครับต้องยกให้ทางด้านของนะครับนะดอร์ทมุนด์ดูดีกว่าส่วนด้านของนะครับนะฟอร์ม 5 นัดหลังสุดนะครับเจ้าถิ่นโคเปนเฮเกนพวกเขาชนะ2แพ้2เสมอ1นัดล่าสุดเนี่ยฟอร์มบู๊สุดๆนะครับพวกเขาบุกไปแพ้ซินเคบอกทีมรองบ๊วยมาถึง 3-1 ก็ถือว่าฟอร์มไม่ดีเลยสำหรับเจ้าถิ่นอย่างโคเปนเฮเกนส่วนด้านของดอร์ทมุนด์5เกมหลังนะครับพวกเขาชนะ3เสมอ1แพ้1นัดล่าสุดเนี่ยพวกเขานะครับแพ้เกมแรกในรอบ5เกมนะก็คือการแพ้กับจ่าฝูงอย่างบาเยิร์นมิวนิกที่อาริอันอารีนาบ้านของเสือใต้นะครับก็พอเข้าใจได้เลยเพราะฉะนั้นดูจากตรงนี้ในเรื่องของฟอร์มครับ5เกมหลังสุดลุงเฉียบมองว่าดอร์ทมุนด์ดูดีกว่าเจ้าถิ่นอย่างโคเปนเฮเกนนะครับส่วนในเรื่องของนะครับรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าถิ่นโคเปนเฮเกนวันนี้น่าจะมาในระบบนะครับ 3-4-3 นำทัพโดยนะครับกองหลังอย่างเปเรรารวมถึงซูซูกิส่วนตรงกลางก็มีร่างของแมสเซนนะครับเลลาเกอร์และก็กองหน้าเป็นคราเซนนะครับรวมถึงโรเบิร์ตก็ถือตัวเล่นหลักๆน่าจะอยู่ครบแล้วครับสำหรับโคเปนเฮเกนแต่พวกเขาฟอร์มไม่ดี3นัดหลังไม่ชนะเลยนะครับก็ถือว่าอันตรายพอสมควรแถมเกมนี้ต้องเปิดบ้านรับมือบูรุเซียดอร์ทมุนด์ซึ่งพวกเขาเป็นรองอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นลุงเฉียบมองว่าดอร์ทมุนด์น่าจะบุกไปทำผลงานได้ดีนะครับส่วนทางด้านของเสือเหลืองบูรุเซียดอร์ทมุนด์ครับลูกทีมของนิโก้โควัสครับวันนี้น่าจะมาระบบ 3-5-2 นำทัพโดยสามตัวอินโคเบลกองหลังนะครับก็มีชูเล่นะครับนะแอนทอนรวมไปถึงนะครับนิโก้ชลอสเบกน่าจะอยู่ครบสำหรับ3เซนเตอร์แบ็กตัวหลักส่วนตรงกลางนะครับมีปาสกาลโกตมาเซลสบีเซอร์นะครับสเวนเซนแล้วก็ไรเซนนะครับส่วนหน้าวันนี้เป็นเซรูโกราซี่จับคู่กับอเดยิมมี่นะครับก็ถือตัวหลักๆน่าจะอยู่ครบครับสำหรับทางด้านของผู้เยือนอย่างทางด้านของเสือเหลืองบูรุเซียดอร์ทมุนด์นะครับลุงเฉียบยังมองว่าพวกเขานะครับดูเหนือกว่าเจ้าถิ่นโคเปนเฮเกนค่อนข้างเยอะครับเกมนี้ให้ไปเชียร์ดอร์ทมุนด์ครับลุงเฉียบพวกเขาเก็บ3แต้มออกมาได้แน่นอนส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดให้ดอร์ทมุนด์ครับเป็นต่อโคเปนเฮเกนอยู่ที่ครึ่งเท่าตัวนะครับกำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่นะครับ 2.5 กำแพงบนเกมนี้ไปได้3ประตูมีแน่ๆครับรอรับประทานเต็มได้เลยส่วนการไปต่อที่ครึ่งเท่าตัวนะครับลุงเฉียบมองว่าดอร์ทมุนด์ดูเหนือกว่าครับฟอร์มการเล่นนะครับนะรวมไปถึงคุณภาพของนักเตะขนาดของทีมนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้3แต้มลุงเฉียบมองว่าอยู่ในมือของเสือเหลืองแน่นอนครับไปเชียร์ดอร์ทมุนด์ครับครึ่งเท่าตัวบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอีกอย่างแน่นอนครับคู่ต่อมาครับเราไปที่เนเธอร์แลนด์ครับไปดูเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจนะครับพีวีอัลเฟนยอดทีมจากเนเธอร์แลนด์เปิดบ้านรับมือกับเยือนแชมป์กันโชสราอิตาลีทีมล่าสุดอย่างนาโปลีนะครับเกมคู่นี้คิกออฟราตี2นะในส่วนของตารางคะแนนนะครับเจ้าถิ่นนะครับพีวีอัลเฟน2เกมยังไม่ชนะใครเสมอ1แพ้1นะครับมี1แต้มรั้งอันดับที่27ส่วนนั้นของนาโปลี2เกมที่ผ่านมาชนะ1แพ้1มี3แต้มรั้งอันดับที่19ก็ถือตารางคะแนน2เกมแรกนะครับทางด้านของนาโปลีทำได้ดีกว่าส่วนในเรื่องของนะครับ head to head คู่นี้เจอกันมานะครับ2เกมในศึกยูโรปาลีกในแบบฉบับรอบแบ่งกลุ่มก็เป็นทางด้านของนะครับพีเอสวีชนะได้ทั้งไปและกลับนะก็ถือว่าตอนนั้นเนี่ยนาโปลียังไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนี้นะครับก็ถือว่า head to head ต้องยกให้พีเอสวี ดูดีกว่าใน 2 เกมที่ผ่านมานะครับส่วนในเรื่องของฟอร์ม 5 เกมหลังสุดครับเจ้าถิ่นพีวีอาร์เฟนถือว่าฟอร์มดีมากครับ5 เกมหลังเนี่ยชนะ3เสมอ2ยังไม่แพ้ใครนัดล่าสุดนะครับพวกเขาเปิดบ้านชนะโกเฮดอีเกิลไป 2-1 ส่วนด้านของนะครับนั้นนาโปลี 5 เกมหลังพวกเขานะครับชนะ 3 แพ้ 2 นัดล่าสุดบุกไปแพ้กระทิงหินโตริโนมัน 1-0 ในศึกฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีก็ถือว่าฟอร์มการเล่นนะครับถ้ามองในภาพรวม 5 เกมหลังต้องยกให้เจ้าถิ่นพีเอสวีไอเฟนดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของนะครับนะรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามนะครับลูกทีมของปีเตอร์บอสนะครับอย่างพีเอสวีไอเฟนวันนี้น่าจะมาในระบบนะครับ 4-2-3-1 เหมือนเดิมก็นำทัพโดยผู้รักษาประตูมือหนึ่งอย่างโควัสนะครับกองหลังก็มีชาลเทนกับตันทีมครับรวมถึงซิโก้เดสนะครับตรงกลางก็มีทั้งของจูเนียร์นะครับเวแมนแล้วก็ด้านของไซบารีนะครับริมเส้นด้านซ้ายเป็นอีวานปริสิตริมเส้นด้านขวาเป็นแมนนะครับหน้าเป้าเป็นทางของชิลก็ถือตัวเล่นหลักๆนะครับน่าจะอยู่ครบสำหรับเจ้าถิ่นอย่างทางด้านของพีเอสวีไอเฟนแต่การเจอกับทางด้านของนาโปลีก็ถือว่าเป็นงานยากพอสมควรนะครับถึงแม้ว่าจะอยู่ในถิ่นของตัวเองก็ตามนะส่วนด้านของนะครับนาโปลีลูกทีมของนะครับนะอันโตนิโอคอนเต้วันนี้น่าจะมาในระบบ 4-1-4-1 นำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างมิลินโควิชซาวิชนะครับกองหลังมีเคซุสนะครับมีโอริเวรารวมไปถึงโจนี่ดิลอเรนโซตรงกลางนะครับมีบิลลี่กิลมอร์ครับนะสกอตแม็กโทมิเน่เควินเดอร์บอยอองกีซ่าดาวิดเนเลสกองหน้าตัวเป้านะครับวันนี้น่าจะใช้เป็นรัสมุสฮอยลุนนะครับก็ถือตัวเล่นหลักๆน่าจะอยู่ครบสำหรับนะครับผู้มาเยือนอย่างนาโปลีแชมป์นะครับทีมล่าสุดในศึกฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีเนี่ยลุงเฉียบเชื่อว่าเขาไม่ยอมง่ายๆแน่ๆกับการบุกมาเยือนพีเอสวีไอเฟนเพราะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าสนุกสูสีออกได้ทั้ง3หน้าแต่ลุงเฉียบยังไว้ใจทางด้านของนาโปลีมากกว่าด้วยนะครับนะการคุมทัพของอันโตนิโอคอนเต้นะครับส่วนทางด้านของนะครับแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้นาโปลีเป็นต่อพีเอสวีอยู่ที่ปอปากำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ 2.5-3 กำแพงบนเกมนี้ไปได้ทั้งคู่เป็นทีมที่เล่นเกมรุกสนุกอยู่แล้วแถมพีเอสวีได้เล่นในบ้านด้วยเนี่ยก็ไม่ได้กลัวผู้มาเยือนนะครับอย่างนาโปลีอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นเกมนี้น่าจะเปิดหน้าแรกกันได้สนุกนะครับเพราะฉะนั้นดูจากตรงนี้ครับกำแพงบน 2.5-3 ไปมองบนกันได้ส่วนการไปต่อที่ปอปาเกมนี้ลุงเฉียบมองว่านาโปลีน่าจะดูดีกว่าครับถึงแม้ว่าจะต้องออกไปเยือนพีเอสวีไอเฟนประกอบกับเกมรับของพีเอสวีก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับนะเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบขอเชียร์ไปที่นาโปลีครับกับการไปต่อที่ปอปาบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับเอาละครับเราเดินทางมาถึงคู่สุดท้ายแล้วนะครับเราจะไปกันที่เบลเยียมครับไปดูเกมระหว่างนะครับยูเนียนแซงกิลุสแชมป์เบลเยียมนะครับโปลีกเปิดบ้านรับมือกับเยือนอินเตอร์มิลานนะครับนะตัวแทนจากอิตาลีเกมคู่นี้คิกออฟราตรี2ในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเช่นเดียวกันนะครับในส่วนของตารางคะแนนนะครับเจ้าถิ่นนะครับยูเนียนแซงกิลุส2เกมชนะ1เสมอไม่มีแพ้ไป1เกมมี3แต้มรั้งอยู่ที่20ส่วนด้านของอินเตอร์มิลาน2เกมที่ผ่านมาชนะรวดมี6แต้มเต็มรั้งอันดับที่4ก็ถือตารางคะแนนนะครับก็ต้องบอกว่าอินเตอร์มิลานดูดีกว่าชัดเจนส่วนด้านของนะครับนะฟอร์มการเล่น5เกมหลังสุดครับทางด้านของเจ้าถิ่นยูเนียนเซงกิลุสพวกเขาชนะ3แพ้2นัดล่าสุดนะครับพวกเขาเปิดบ้านเอาชนะสปอร์ติ้งเชราดัวไป 3-1 ส่วนด้านของอินเตอร์มิลาน5นัดหลังฟอร์มดีสุดๆนะครับพวกเขาชนะ4เสมอ1ยังไม่แพ้ใครนัดล่าสุดนะครับทำศึกบิ๊กแมตช์กัลโช่เซเรียอาอิตาลีด้วยการบุกไปเอาชนะไอหมาป่าเหลืองแดงโรม่าถึงถิ่นที่1-0เรียกความมั่นใจมาได้เยอะพอสมควรเพราะนั้นจากตรงนี้ในเรื่องของฟอร์มการเล่น5นัดหลังสุดต้องยกให้ผู้มาเยือนอย่างอินเตอร์มิลานดูดีกว่านะครับ ส่วนทางด้านของนะครับนะรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าถิ่นนะครับยูเนียนเซงเกลุสวันนี้น่าจะมาในระบบ 3-4-1-2 นำทัพโดยนะครับกองหลังอย่างทางด้านของนะครับบรูเกสนะครับรวมไปถึงตรงกลางอย่างทางด้านของนะครับรัสมุนเซนนะครับแล้วก็เนียงหน้าเป้าเป็นเดวิดนะครับก็ถือว่าตัวเล่นน่าจะอยู่ครบสำหรับเจ้าถิ่นอย่างยูเนียนเซงเกลุสแต่การเจอกับอินเตอร์ถือว่าเป็นงานยากมากๆนะครับส่วนด้านของผู้มาเยือนนะครับอย่างอินเตอร์มิลานลูกทีมของคริสเตียนชิวูวันนี้น่าจะมาในระบบเก่งครับ 3-5-2 นำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างยานซอมเมอร์ 3 เซนเตอร์แบ็กตัวหลักอย่างอาคานจี้นะครับบาสโตนี่อันชาบิอยู่ครบส่วนริมเส้นนะครับสองข้างหรือว่าวิงแบ็กเนี่ยเป็นดุมฟี่กับดีมาโก้นะครับแล้วก็ตรงกลาง 3 ตัวไม่น่าจะปรับเปลี่ยนครับมิมาคิตายานนะครับก็ฮาโนกรูแล้วก็นิโครบาเลล่านะครับก็ถือว่ายืนพื้นแบบนี้เลยก็ถือว่าชุดหลักอยู่ครบเลยนะครับส่วนหน้าคู่เป็นบอนนี่จับคู่กับเราตาโรมาติเนสเพราะว่ามาคัสตูรามมีอาการบาดเจ็บก็ถือตัวเล่นหลักๆนะครับของอินเตอร์มิลานผู้มาเยือนอยู่ครบแน่นอนครับเกมนี้ลุงเฉียบยอมรับว่าเขาดูเหนือกว่ายูเนียนเซงกิลุถึงแม้ว่าจะออกไปเยือนก็ตามนะครับเพราะว่าด้วยคุณภาพของนักเตะนะครับที่มีมากกว่าประสบการณ์อะไรนะครับลุงเฉียบยอมรับว่าเขาดูเหนือกว่าครับฉะนั้นเกมนี้ให้มองไปที่นะครับผู้มาเยือนอย่างอินเตอร์มิลานจะทำผลงานได้ดีกว่าเจ้าถิ่นอย่างยูเนียนเซงกิลุแน่นอนนะครับส่วนด้านของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้อินเตอร์มิลานไปต่อยูเนียนเซงกิลุนะครับอยู่ที่ 0.5-1 การไปบนเกมคู่นี้อยู่ที่ 2.5 การไปบนเกมนี้ไปได้ลุงเฉียบเชื่อว่า3ประตูมีให้เห็นแน่ๆรอรับประทานเต็มกันได้เลยนะครับส่วนการไปต่อที่ 0.5-1 ยูเนียนเซงกิลุในบ้านถือว่าเก่งนะครับแต่ว่าการเจอกับทีมใหญ่ๆอย่างเงี้ยลุงเฉียบเชื่อว่าเขารอดยากครับลุงเฉียบมองว่าด้วยประสบการณ์ด้วยความเก่าครับด้วยคุณภาพต่างๆลุงเฉียบมองว่าอินเตอร์ดูเหนือกว่าครับเกมนี้น่าจะบุกไปเก็บ3แต้มเหนือเจ้าถิ่นอย่างยูเนียนเซงกิลุได้ครับไปอยู่กับนะครับงูใหญ่อินเตอร์มิลานตัวแทนจากคันโชสไรอิตาลีนะครับบอกได้เลยค่ำคืนนี้พวกเขาเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับเอาละครับจบลงไปที่เรียบร้อยสำหรับบทวิเคราะห์ในทางฟุตบอลนะครับนะทั้ง9คู่ในค่ำคืนวันอังคารที่ 21 ตุลาคมนะครับคู่แรกไปเชียร์อาร์เซนอลครับคู่ที่2โอลิมปิกอส3ปาฟอร์ด4แมนเชสเตอร์ซิตี้5นะครับปารีสแซงต์แชร์กแมง6เบนฟิก้า7ดอร์ทมุนด์8นะครับนาโปลี9อินเตอร์มิลานนะครับก็ถือว่านี่เป็นแนวทางทั้ง9คู่นะครับส่วน4ตัวที่เฉียบชอบ4ตัวติดดาวตัวแรกเป็นอาร์เซนอลนะครับตัวที่2แมนเชสเตอร์ซิตี้ตัวที่3นะครับเบนฟิก้าแล้วก็ตัวที่4เป็นทางด้านของอินเตอร์มิลานนะครับถ้าชอบเหมือนกันไปเชียร์ด้วยกันได้ไม่ชอบวางไว้ไม่ต้องไปลุ้นให้เหมือนใจฟุตบอลไม่มีคำว่า 100% ลุงเฉียบย้ำเสมอนะครับแต่ว่าบทวิเคราะห์ในทางฟุตบอลที่ลุงเฉียบมอบให้ในทุกๆคลิปน่าช่วยในการประกอบการตัดสินใจของพี่ๆได้ระดับหนึ่งลุงเฉียบก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะฉะนั้นใครอยากได้แนวทางเพิ่มเติมนะครับใครอยากได้พื้นที่เอาไว้ดูฟุตบอลแบบฟรีๆใครอยากได้นะครับกลุ่มเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดสามารถเข้ามาอยู่กับลุงเฉียบได้เลยไม่ได้เสียอะไรนะครับ5กลุ่ม 2,000 กว่าชีวิตแล้วก็ผลงานมีเห็นอยู่เป็นประจำอยู่แล้วฝากไว้แล้วกันนะครับนะ @ls77 หรือว่าจิ้มลิงก์ที่เฉียบวางไว้ก็ได้แล้วมาเป็นส่วนหนึ่งมาลุยด้วยกันย้ำอีกครั้งว่าไม่ได้เสียอะไรแถมยังมีกิจกรรมให้มากมายรวมไปถึงของรางวัลแล้วก็เสื้อสวยๆแล้วก็ยังมีการประกันทีมเน้นในทุกคืนถ้าทีมเน้นเฉียบประกันไม่มาเรามีการเคลมคืนให้ด้วยนะไปเพราะฉะนั้นพี่ๆจะไม่เสียเปล่าอย่างแน่นอนฝากไว้นะครับแล้วมาเป็นส่วนหนึ่งมาลุยด้วยกันกับลุงเฉียบเฉียบคานนะครับส่วนใครอยากจะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดติชมลุงเฉียบคอมเมนต์กันมาเยอะได้เลยลุงเฉียบยินดีรับฟังทุกท่านแต่ก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลุงเฉียบกันด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ